เวลาบนโลกนี้สั้นแค่ลมหายใจเข้าและออก ดังนั้นอย่าไปรอว่าใครจะสร้างสุขให้เรา เอาเวลาที่รอนั้นมาสร้างความสุขให้ตนเอง เมื่อเรามีความสุขแล้ว ใจของการเป็นผู้ให้จะขยายและส่งความสุขไปให้คนอื่นที่เรารักผ่านการกระทำของเรา เพื่อให้เขามีกำลังใจที่จะเดินไปสร้างความสุขเหมือนที่เราได้กระทำมา การไปยัดเยียดให้คนอื่นมีความสุขจากใจของคนที่กำลังมีความทุกข์นั้น มันไม่สามารถทำให้ใครมีสุขได้เลยแม้กระทั่งตัวคุณเอง เราทุกคนล้วนอยู่ที่นี่ไม่ถึงคนละ100 ปี อย่าเศร้านาน อย่าทุกข์นาน อย่าดิ้นรนหานาน อย่าทะเลาะกับใครนาน อย่าโกรธนาน ให้เร่ง สะสมบุญ ให้อภัยเร็ว สุขให้เร็ว ปล่อยวางให้เร็ว ปฏิบัติธรรมให้เร็ว งดเว้นเบียดเบียนให้เร็ว หมั่นรักษาศีล หมั่นให้ทาน หมั่นสร้างความดี ชีวิตจะไม่มีคำว่าตกทุกข์ได้ยาก แม้ทุกข์อยู่ก็จะหายทุกข์ แม้เศร้าอยู่ก็จะหายเศร้า เพราะทุกๆอย่างล้วนอยู่ไม่นาน มีเกิด มีดับ มีได้ มีเสีย แต่ความดี บุญบาปและกรรมเท่านั้นที่คงอยู่เสมอ ผู้คนทุกวันนี้มีทุกข์กันมาก เพราะไม่มีหลักในการยึดจิตใจ เวลาทุกข์จึงไม่รู้ว่าจะพ้นทุกข์ออกจากทุกข์ได้ยังไง ศาสนาพุทธนั้นหากศึกษาและลงมือปฏิบัติจะพบว่าหนทางแห่งการหลุดพ้นจากทุกข์ในชีวิตประจำวัน ก็เริ่มต้นได้ทันทีที่ตัวเรา อย่ายึดติดตัวบุคคลให้ยึดคำสอนและหลักปฏิบัติ คนไม่มีศีลนับวันยิ่งเพิ่มขึ้นมาก เพราะเขายึดตัวบุคคล ไม่เคยลงมือปฏิบัติ ศึกษาคำสอน แก่นแท้ในพุทธศาสนา คนมืดมาจึงมืดไป คนสว่างมาจึงสว่างไป มีมืดมาไปสว่างก็มี คนสว่างมามืดไปก็มี อยากเป็นคนแบบไหนก็สุดแท้แต่ตัวเรานั้น จะเป็นผู้เลือกเดินและปฏิบัติเอา ผู้มีปัญญาเอาตัวรอดจากทุกทุกสถานการณ์ได้ ยามภัยใกล้เข้ามาถึงตนอย่าได้ตื่นตระหนก หวาดกลัวจนกลายเป็นคนสูญเสียสติไป กุศลธรรมคือธรรมอันดี พระพุทธองค์ท่านเคยส่งเสริมให้บุคคลทำ ก็คือไม่ทำบาป5ประการหนึ่ง และก็ไม่ทำบาปอื่นอีกหนึ่ง ก็ได้ชื่อว่าเป็นบุญเป็นกุศล ศีลห้าทำให้คนฉลาด คนไม่ฉลาดรักษาศีลห้าไม่ได้ ใครรักษาได้ก็เป็นบุญกุศลของคนคนนั้น ได้ชื่อว่ามีบุญกุศล คือมีความดีเป็นที่รั้งจิตใจ ให้นึกดูว่าพวกเรามีศีลห้าบริสุทธิ์ไหม ถ้ามีก็แสดงว่าเรามีกุศลธรรม คือความฉลาดอยู่ในใจ ใจมีความฉลาดหาทางเลี่ยงจากโทษบาปทั้งหลายได้ ใครยังเลี่ยงไม่ได้ก็เพราะขาดปัญญาขาดความฉลาดอยู่ เมื่อมีปัญญาแล้วปัญญาก็จะมาสอนจิต มีปัญญาเอาตัวรอดจากบาปจากทุกข์ได้ ผู้มีปัญญาเอาตัวรอดจากบาปได้จากทุกข์ได้แล้ว ถึงจะไม่เจริญด้วยลาภยศสรรเสริญก็ตาม ขอให้มีปัญญาเช่นนี้ ปราชญ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น ย่อมสรรเสริญว่ามีปัญญาเอาตัวรอดจากทุกข์ เอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ เมื่อประคองสติได้ก็มีปัญญา เอาตัวรอดได้ อย่าลืมว่าทุกๆอย่างเกิดขึ้นได้ล้วนนำไปสู่การดับได้ อย่าลืมว่าทุกๆอย่างเกิดย่อมมีเหตุและปัจจัยจึงต้องเกิด เกิดดับจึงเป็นของธรรมดา หน้าที่เราคือประคองสติให้ตั้งมั่น อดทนเข้าไว้ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไป น้อมรับคำสอน หลวงปู่เหรียญ วราโภ เผยแพร่เห็นทุกข์เห็นธรรมจาก Facebook ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ